เอาพี่
ค่ะเนาะ
ครับผมก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์ CHOPARD นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ได้ยินชื่อเสียงของทาง CHOPARD มานานมากๆแล้วครับผมแล้วก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ luxury มากๆและติดเป็นแบบแบรนด์ luxury อันดับต้นๆของโลกเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาร่วมงานด้วยครับ
สนใจเอาอะไรติดไม้ติดมือไปไหมคะ
เออ
ตะกี้ตะกี้เห็นสร้อยที่พี่แอฟใส่แล้ว
เออ
อ๋อเล็งอันนี้ไว้เหรอ
เราเราก็แอบแอบแอบถามถามพี่ทีมงานข้างในว่า
ค่ะ
ข้างบน
ที่ที่พี่แอฟใส่เนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
เออ
พอทราบราคาแล้ว
เขาบอก
เราก็เลยตัดสินใจว่า
แล้วก็เลยซื้อ
เออหลังจากฟังก็คิดว่าขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่แอฟใส่ก็สามสิบ
ซื้อเลย
เออ้
โอ
สามสิบบาท <laughs>
เออไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละครับผม
เออ
ก็ถ้าถ้าซื้อให้ก็คงซื้อให้คุณแม่แล้วเพราะของมีมูลค่าค่อนข้างเยอะ
เออ
แพงสูงแต่เรียกว่า
มากๆครับ
luxury แล้วก็สวยมากๆอื
ถูกต้องครับผม
ครับอืม
มก็คือเรียกว่าสามารถมาเยี่ยมชมกันได้เนาะ
ใช่ครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมาแถวสยามพารากอนนะครับผมก็สามารถแวะมาชมช็อปของทาง CHOPARD ได้นะครับผมเปิดแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผม
ครับ อืม
ครับ
อ่าล่าสุดเพลงเพลงของครับที่ไปติดกันเป็นติดชาร์ตที่
ใช่ติดชาร์ตที่ญี่ปุ่นเป็นยังไง
ญี่ปุ่นด้วยอ่าเรารู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อใช่ครับผมก็สำหรับเพลง All I Ever Wanted นะครับผมเป็น
เออครับ
Ballistic Boy นะครับผม featuring กับตัวผมนะครับนั่นก็ เหมือนกับพี่ๆแฟนคลับที่ญี่ปุ่นเขาก็ให้ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีแหละครับผมทำให้ตัวเพลง
ครับ
All I Ever Wanted เนี่ยได้ติดชาร์ต Oricon ที่ทางญี่ปุ่นด้วยครับผม Oricon นี่ก็คือเรียกว่าเป็นชาร์ตที่อันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลย
อืม โอ
เราได้คุยกับทางวงบ้างไหมคะถึงแบบความสำเร็จของเพลงเราอะไรอย่างเงี้ย
้ เออว่าความสำเร็จของเพลงนี้
ก็มีครับก็มีมีคุยกับพี่ก๊อฟซะส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าพูดจริงๆคือพี่ก๊อฟเขาก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือแทบจะหัวเรือหลักในในโปรเจกต์นี้เลยครับผมเราก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ก๊อฟด้วยพี่ก๊อฟบอก
เออ
โอ้ยแม่งสุดยอดว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราเราก็ดีใจดีใจกับพี่ก๊อฟด้วยแล้วก็ดีใจตัวเองแล้วก็ดีใจกับทาง
เออ
Ballistic Boy ด้วยครับ
อ่าจริงๆแสดงว่าตอนแรกที่ทำไม่ได้คาดหวังเลยใช่ไหมว่ามันจะแรงมัน
ครับ อย่างนี้ เออว่ามันจะไป
ไม่เลยครับผมตอนแรกคือที่เราไปทำเนี่ยคือเราอยากจะมีโอกาสได้
จะปังมันจะขนาด
ได้ทำอะไรใหม่ๆมากกว่าครับผมเพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยก็ไม่เคยทำเพลงที่ร่วมกับศิลปินที่เป็นศิลปินชาวต่างชาติเลยครับผมพอมีโปรเจกต์นี้เข้ามาเราก็อยากจะลองทำดูแต่กลายเป็นว่าโปรเจกต์นี้พี่ๆแฟนคลับทุกคนก็คือให้การตอบรับดีมากก็ก็เป็นผลพลอยได้ครับดีใจมากๆครับผม
ครับ เออ อย่างนี้มันจะมีโอกาสแบบไปโชว์อะไรที่นู่นเลยไหมเพราะเออเพลงเราก็ติดชาร์ตไปแล้วที่นู่นด้วยที่ญี่ปุ่นด้วยครับครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าครับผม
เออต้องไปด้วย
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมีไปที่ญี่ปุ่นเดือนหน้าด้วยครับผมก็เดี๋ยวให้รอติดตามกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไงครับผม
ที่ไปญี่ปุ่นนี้ไม่เกี่ยวกับเพลงใช่ไหมเป็นเป็นเป็น
เออ โปรเจกต์
เอ่อก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผมแต่เป็นงานที่เกี่ยวกับเพลงเหมือนกัน
โปรเจกต์ เออ เอ
อ๋
อ
ค่ะ
อ
อ่ะ
ไอ้ไอ้นี้
ก็ เอาไปโชว์ในงานนี้เลยไหมอะไร
เออจะไปโชว์เลยไหม
อาจจะยังไม่ใช่เพลงนี้ครับผมแต่อาจจะเป็นเพลงอื่นก็เดี๋ยวรอรอติดตามกันก่อนแล้วกันครับ
อ๋อ ครับ เออแต่นี้กลับไปกับไบรท์ด้วยไปด้วยเออมันมีความพร้อมหรือเตรียมการอะไรไปยังไงบ้างแล้วครับ
ใช่ครับ เตรียมพร้อมไหมก็เตรียมพร้อมในระดับหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ทุกคนได้ติดตามกันแหละครับกันกันแหละครับแแหละครับผม
ครับ อ่าอ่า
ยิ่งใกล้
เออ
ยิ่งใกล้ยิ่งตื่นเต้นไหมคะคุยต้องคุยกับ
<laughs> เออตื่นเต้นเหรอ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยครับ
ไบร์ททุกวันเลยไหมว่าแบบอุ้ยเอาอะไรยังไงดี
เออ
เออ
เอาจริงๆเราเราเราคุยคุยกันมาก่อนหน้านี้เรียบร้อยไปแล้วแหละครับผมเรื่องโชว์เรื่องอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนดีกว่าว่าเดี๋ยว
โชว์ร่วมกับเพื่อนไหมเออ
อืม
พูดเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
เออเพราะว่าอาพูดตรงๆหลายคนอยากเห็น
อ๋อ
moment แหละว่าแบบ
ใช่ใช่หลาย
เขาคู่เพื่อนกัน
ๆคนก็
เออกลับมาละ
ต้องไปโชว์ด้วยกันซะหน่อย
ใช่ยากยากมากในไทยเรียกว่ายากมากการที่แบบจะได้มาโชว์อะไรรวมกันสักครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามกันก่อนนะครับ
ใช่ โอเคแต่เรียกว่าก็คือเตรียมเตรียมตัวอย่างนี้แน่นอน
เออ
เตรียมตัวแน่นอนครับผมเตรียมตัวพร้อมมีโชว์สุดพิเศษให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวมีโปรเจกต์วันเกิดใช่ไหมคะที่ลงเพิ่งลงรูปไปอันนี้เป็นยังไงคะปีนี้
โปรเจกต์วันเกิดอันอ๋อที่ล่าสุดนี้ใช่ไหมครับผม
ที่เป็นเตะบอล
มันดีฟเหรอครับ
เอ่อที่ที่ลงเป็นโปสเตอร์อะ เตะบอลไหมเตะบอลอะ
ไปเตะบอล
อ๋องานใช่ไหมครับอ่านั่นก็คือเหมือนเป็นงานประจำปีแล้วกันใช้งาน
เตะบอลเตะบอล
<laughs> คำว่างานประจำปีแล้วกันครับผมเพราะว่าในในทุกๆปีเนี่ยเราก็จะมีจัดเอ่อคอนเสิร์ตหรือว่าจัดเป็นไลฟ์อะไรให้พี่ๆแฟนคลับได้มารับชมทุกๆปีอยู่แล้วครับผมในปีนี้เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบจากคอนเสิร์ตแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการเตะฟุตบอลแทน
คือแฟนคลับต้องมาเตะบอลกับเรา
ไม่ครับผมคือคือเราก็จะจัดแมตช์หนึ่งขึ้นมาครับผมซึ่งเป็นแมตช์ที่คิดว่าทุกๆคนน่าจะรอติดตามมากๆสำหรับแมตช์นี้
แมตช์รวม อาจจะเป็นรวมแบบว่าทัพนักแสดงแก๊งเพื่อนเราหรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่นักแสดงก็ได้ครับ
อ่
อ่
อ๋
า
าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดูก่อน
อ เออ
รอดูก่อนดีกว่า
แต่ว่ามีแน่ๆแหละ
มีแน่ๆมีแน่นอน
มีแน่นอนครับประกาศ
เออ
ก็
เรียบร้อยแล้วครับผมยังไงก็ต้องมีครับ
เออ รูปรูปแบบมันอะไรยังไงแรงบันดาลใจว่ามันต้องสนามฟุตบอลหรือว่าต้องเตะบอลต้องอะไรอย่างงี้ครับ
คือจริงๆเรามีความฝันอยากจะชวนพี่ๆแฟนคลับมาเตะบอลอยู่แล้วครับผมแต่ว่าถ้า
ถามไหมแฟนคลับเตะ
ถ้าให้พี่ๆแฟนคลับมาเตะกับเรามันก็น่าจะดูแบบเป็นการทารุณเกินไปหน่อย
เออ
เพราะว่าเราเราก็เล่นเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอองั้น
เออ
เราก็ไม่ไม่ยั้งให้แฟนคลับเลยเหรอคะไม่อ่อนให้
อ่าใช่ ก็ให้เขามามีส่วนร่วมโดยการเป็นกองเชียร์แทนแล้วกันครับผมเดี๋ยวเราก็หาทีมที่แบบ
อ่า
เล่นกับเราได้อะไรอย่างงี้ได้มามาเตะให้ดูแล้วกันตอนนี้
ให้เขาให้
เรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยไหมคะอันนี้บิ๊กแมตช์แน่นอน
ก็สำหรับผมก็
เฮ้ยแบบ
big นะครับแต่สำหรับสำหรับคนอื่นไม่แน่ใจครับแต่สำหรับผมบิ๊กแมตช์ครับ
เออถามแฟนๆไหมว่าเขาต้องเตรียมอะไรเพื่อไปดูเราบ้างในการเตะบอลเนี่ย
เตรียมเสียงกรี๊ดถูกไหม
<laughs> วอร์มคอพอครับวอร์ม
เออ
อ่า
คอรออย่างเดียวครับผม
กรี๊ดอย่างเดียวเนาะ
มาเชียร์พอเชียร์อย่างเดียว
ใช่รอกรี๊ดแล้วก็รอมาส่งเสียงให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ
ครับอ่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณครับลูก มามาอินเสิร์ต